สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่ให้คุณหรือเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับชาวกรกฎ ช่วงนี้ก็เหมาะกับการสานสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงนะคะ ญาติสนิทมิตรสหาย หรือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ ได้เดินทาง ได้ทดลองทำนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สดใส เรื่องของการงานธุรกิจราบรื่น การงานราบรื่นนะคะ ช่วงนี้มีจิตใจที่โปร่งใส พร้อมที่จะจัดแจงแก้ปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี เหมาะกับการลงทุนเปิดตัว ธุรกิจใหม่ๆ การทดลองทำ การเปิดกิจการ การปรับเปลี่ยน หรือการมองหาสมัครงานใหม่เป็นต้น มีโอกาสได้งานนะคะที่ถูกใจ หากเป็นนักเรียนนักศึกษา ก็จะมีผลการเรียนที่ดี มีโอกาสได้เรียนต่อสอบแข่งขันผ่านฉลุยนะคะ เรื่องของการเงินรับทรัพย์รับโชค ช่วงนี้ก็ดึงดูดนะคะ เรื่องของโชคลาภจากเพื่อนฝูงแนะนำนะคะ หรือเกี่ยวกับครอบครัวสนับสนุนช่วยเหลือ บางรายก็เกี่ยวกับรายได้เพิ่มเติมนะคะ ที่ไม่คาดฝัน โชคลาภฟุกๆเกิดขึ้นได้ด้านสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ช่วงนี้บางรายอาจจะเกี่ยวกับความร้อนนะคะ อากาศแปรปรวน หรือเรื่องของความดัน ความเครียดต่างๆนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่แฮปปี้นะคะ เหมาะกับการปาร์ตี้สังสรรค์ อาจจะพบรักในกลุ่มเพื่อนฝูง ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ คู่ที่ดูใจมานานก็มีโอกาสมั่นหมายแต่งงาน มีโอกาสมีบุตรหรือสมาชิกเพิ่มนะคะถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แฮปปี้ลงตัวสำหรับชาวกรกฎค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ